สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชายคนใด มีน้องชายไม่แข็งน้องชายไม่ทนน้องชายอ่อนแอน้องชายมะเขือเผาน้องชายไม่อึดน้องชายทุกน้องชายที่ไม่สู้กระผมมีวิธีวันนี้ผมจะพามาออกกำลังกายเฉพาะส่วนบริหารร่างกายบริหาร ส่วนเฉพาะน้องชายแข็งแรงอึดแน่นอนครับค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยไปมันมาแน่นอนพี่น้องติดตามชมไปกับช่องผมครับ SC Channel Staff YouTuber เอาเจ้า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 เจ้า ก่อนอื่นนะครับเราต้องวอร์มร่างกายของเรา ให้กล้ามเนื้อ พร้อมที่จะออกศึกนะพี่น้องเราต้องวอร์มให้กล้ามเนื้อเรา เข้าที่ซะก่อน นี่ครับ ก้ม1 2 3บิดซ้าย1 2 3บิดขวา1 2 3ขาชิด ขาชิดแล้วก้ม1 2 3ก้มซ้าย1 2 3ก้มขวา1 2 3ต่อไปยืดสุด เย่งเท้าขึ้นนับ1 2 3เอาลง จับนิ้วดันไปข้างหน้า บิดขวานับ1 2 3จับนิ้วบิดทางซ้ายนับ1 2 3โอเคพี่น้อง เมื่อเรายืดกล้ามเนื้อเรา ได้ที่แล้ว พี่น้องอันนี้เป็นท่าพื้นฐานท่าพื้นฐานเราไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย นี่ครับพี่น้อง ลักษณะการยืนของเรา ขาไหล่ขนานกัน ขาไหล่ขนานกัน ลอง ย่อเข่า กระดกก้นนิดนึง แล้วก็ก้มช้าๆย่อลงช้าๆค้างไว้นับ1 2 3แล้วก็ขึ้น นี่คือ1ครั้ง ทำเป็นยกยกละ5ครั้ง1ยก 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 5ทำไมท่านี้มันได้ตรงไหนพี่น้อง ขาขวาขาซ้ายเวลาเราย่อ น้ำหนักมาลงที่เข่ามาลงที่ขาแล้วก็เกิดการเกร็งของหน้าท้อง ทำให้ส่วน กล้ามเนื้อ ในส่วนง่ามขานี้เกิดการเกร็ง เกิดการบีบตัวเกิดการขยายตัวซึ่งทำให้ กล้ามเนื้อในส่วนของน้องเราเกิดการขยับเกิดการออกกำลังกายเกิดการ เสียดสีในเรื่องของแรงโน้มถ่วง เวลาเราขึ้นเวลาเราลงยิ่งเวลาเราย่อค้างใช้จังหวะค้างเยอะๆ ส่วนตรงนี้จะเกิดการเกร็ง พอเกิดการเกร็งแล้วกล้ามเนื้อตรงนั้น เขาจะได้ทำงานเต็มที่เหมือนเราได้ออกกำลังกาย ในส่วนตรงนั้น หนึ่งยกผ่านไปพี่น้อง สองยก 1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5ให้พี่น้องยกสอง กล้ามเนื้อเราจะทำงานหนักมากขึ้น ตั้งแต่เราเริ่มเล่น ตั้งแต่ยกแรก ยกสองกล้ามเนื้อจะเริ่มทำงาน หนักมากขึ้นจากน้อยไปหามาก ซึ่งมันส่งผลดียังไงมันทำให้กล้ามเนื้อต้นขาของเรา กล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่าง แล้วก็กล้ามเนื้อ ในส่วนของง่ามขา ได้ทำงาน กล้ามเนื้อได้บีบได้อัด ซึ่งทำให้ออกซิเจนและเลือด เข้าไปเลี้ยงทำให้กล้ามเนื้อในส่วนตรงนั้นเกิดการบีบอัดขยายตัว โอเคพี่น้องยกต่อไป 1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5โอเคพี่น้อง พอเรา ทำ3เซต เราก็ยืดกล้ามเนื้อ หมุนเอว เพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อในส่วนนี้เราผ่อนคลาย หมุนเอวพี่น้อง หมุนซ้ายหมุนขวา หมุนซ้าย เด้าหน้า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  บิดซ้ายบิดซ้ายบิดซ้ายบิดขวา ขวาขวาเด้าหลังเด้าหลังเด้าหลัง เป็นเคล็ดไม่ลับ ที่ผมนำมาให้ FC แล้วก็ท่านผู้ชมได้นำไปใช้กัน ท่านชาย ที่มีร่างกายอ่อนแอไม่สู้ไม่อึดไม่ทนมะเขือเผามั่ง น้องชายเป็นโปลิโอมั่งช่วยได้ เราเริ่มตั้งแต่วันนี้ออกกำลังกายตั้งแต่วันนี้ แล้วมันจะเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆทีละขั้นตอนทีละขั้นตอน ทีละ step จนทำให้เราเป็นแมนอีกครั้งหนึ่ง เพราะทำไมพี่น้อง เวลาคนเราไปออกกำลังกาย คิดถึงได้ว่าเวลาคนไปเล่นฟิตเนสเล่นฟุตบอลคนไปวิ่ง การออกกำลังกายมันใช้กล้ามเนื้อคนละส่วนกัน มันเลย ทำให้ในส่วนของน้องชายเราไม่ได้มีผลอะไรเลยไม่ได้มีผลทางบวกอะไรเลยอย่างเช่นเรายกกล้าม การที่เราไปยกกล้ามเราก็จะได้กล้าม การที่เรายกกล้ามเราก็ได้กล้ามการที่เราฟิตอัพ เราก็ได้กล้ามท้องการที่เราไปวิ่ง ก็จะได้กล้ามขากล้ามน่องกล้ามขากล้ามน่อง ซึ่ง เราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะออกกำลังกายในส่วนของน้องชายเรามั่ง วันนี้ผมก็เลยเอาเทคนิคดีๆเป็นท่าพื้นฐานมานำเสนอให้ FC แล้วก็ท่านผู้ชมได้ไปศึกษาและไปเรียนรู้กันเดี๋ยวผมก็จะหา โอกาสแล้วก็ ทำคลิปให้ท่านผู้ชมท่านผู้ชายท่านคนไหนที่อยากเป็น ผู้ชายแบบ 18 อีกครั้งหนึ่งก็ติดตามชมคลิปกับผมได้ช่อง ST Channel อุชิตับยูทูบเบอร์แล้วก็ฝากกดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องผมด้วยผมจะได้มีไอเดียผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้ FC แล้วก็ท่านผู้ชมได้ดูกันไปเรื่อยๆอ่ะนอกจากนี้ผมจะเอาท่า อื่นๆเล็กๆน้อยๆมาทำให้ FC ได้ดูกันโอเคครับ อันนี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาสาธิตให้ FC แล้วก็ท่านผู้ชมได้ดูกันว่าวิธีการเล่นเล่นยังไงได้ส่วนไหนมั่งของร่างกายกล้ามเนื้อส่วนไหนทำงาน ส่วนไหนได้ส่วนไหนมีผลกระทบส่วนไหนทำให้แบบ ถ้าเราแบบเล่นแล้วไม่เจ็บเล่นแล้วไม่ปวด ก็ฝากติดตามช่องผมด้วยวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับฝากกดติดตามกับช่องให้ด้วยนะครับ
A C C นะอุชิตับ A C C นะอุชิตับ。